สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ 4 ทุ่มคืนวันพุธ 17 มกราคม 2567 กับเราสองคนค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ หลายฝ่ายจับตามองค่ะเกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจสหรัฐนั้นยังคงแข็งแกร่ง ไม่ได้รับผลกระทบจากทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นหรอ ทางด้านของ IMF นั้นก็ออกมาระบุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับผลกระทบไปเรียบร้อยแล้วกว่า 75% และอาจจะโดนหางเลขอีก 25% ภายในปีนี้แหละค่ะโดยเป็นประเด็นนะคะที่ทางด้านของคุณกีตาโกปินาถรองกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ CNBC นอกรอบการประชุม World Economic Forum ระบุว่านโยบายคุมเข้มด้านการเงินที่ธนาคารกลางสหรัฐดำเนินในช่วงที่ผ่านมาส่งผลกระทบไปแล้วกว่า 75% เหลือ 25% ที่จะเห็นผลกระทบในปีนี้ค่ะขณะที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรปนั้นกระทบต่อเศรษฐกิจยูโรโซนในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยเศรษฐกิจสหรัฐนั้นสามารถรักษาทิศทางที่แข็งแกร่งได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นับตั้งแต่เฟดเริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม 2565 ในขณะที่เศรษฐกิจยูโรโซนเข้าสู่ภาวะชะงักงานหลังจากที่ ECB เริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมปี 2565 ค่ะโดยระบุนะคะว่าภาคครัวเรือนและภาคเอกชนนั้นต่างก็มีงบดุลที่แข็งแรงจึงได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจำกัดและตลาดแรงงานกำลังชะลอตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปซึ่งลักษณะของการชะลอตัวนี้ IMF ระบุบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ soft landing นั่นเองค่ะ
ไปต่อกันที่เศรษฐกิจจีนกันบ้างค่ะ ล่าสุดมีการประกาศ GDP หรือว่าการเติบโตในปี 2516 ออกมาแล้วนะคะ ตัวเลขนั้นถือว่าสูงกว่าที่รัฐบาลตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ขยายตัวที่ 5.2% ค่ะ โดยทางสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนนะคะ หรือว่า NBS รายงานในวันนี้ค่ะ บอกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ปี 2516 ของจีนขยายตัวที่ 5.2% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะ และตัวเลขนี้สูงกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลจีนกำหนดเอาไว้ที่ราว 5% ค่ะ หลังจากที่จีนยุติการใช้มาตรการล็อกดาวน์ป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งเป็นมาตรการที่ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนนั้นชะลอตัวลงสู่ระดับ 3% ในปี 2515 ขณะที่ GDP ไตรมาสที่ 4 ของปี 66 ขยายตัว 5.2% เช่นกัน ดีกว่าไตรมาสที่ 3 นะคะ ซึ่งมีการขยายตัวที่ 4.9% ค่ะ โดยได้แรงหนุนจากการที่รัฐบาลจีนเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวนะคะ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างไรก็ดีค่ะ ตัวเลขนี้ก็ยังต่ำกว่าการสำรวจของรอยเตอร์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าคาดเอาไว้ว่าน่าจะโตได้ถึง 5.3% ค่ะ ทั้งนี้นะคะการเปิดเผยตัวเลข GDP ปี 66 โดย NBS นั้นสอดคล้องกับที่นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีของจีนกล่าวเอาไว้ค่ะ ในการประชุม World Economic Forum หรือว่า WEF ที่เมืองดาวอสเมื่อวานนี้นะคะ บอกว่าเศรษฐกิจจีนขยายตัวราว 5.2% ในปี 66 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลจีนกำหนดเอาไว้ในปีดังกล่าว โดยไม่ต้องพึ่งพามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เนื่องจากจีนไม่ต้องการให้เศรษฐกิจเติบโตแค่ในระยะสั้นนะคะ แต่ต้องไปเผชิญความเสี่ยงในระยะยาวค่ะ ขณะที่ไมเคิล เฮอร์สัน นักเศรษฐศาสตร์ด้านจีนจากบริษัท 22V Research นะคะกล่าวว่านับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนนั้นจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับตัวเลข GDP อย่างเฉพาะเจาะจง การแสดงความเห็นของนายหลี่มีเป้าหมายที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดาผู้เข้าร่วมประชุมในการประชุม WEF ที่เมืองดาวอสนั่นเองค่ะ
จากเศรษฐกิจจีนนะคะที่ปีนี้เนี่ยยังคงเห็นภาพของการรักษาเสถียรภาพได้ถึงแม้ว่าจะเติบโตลดความร้อนแรงลงไปนะคะแต่ทางด้านของนักลงทุนนั้นมองว่าโอกาสของการลงทุนเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดและตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวลดลงเรื่อยๆแล้วค่ะจึงเป็นที่มานะคะของเม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้าสู่อินเดียนะคะโดยในปีนี้ค่ะ JP Morgan เองระบุบอกว่าตลาดหุ้นอินเดียนั้นยังมาแรงแซงหน้าจีนอยู่ค่ะ คุณมิโซดานักยุทธศาสตร์ด้านตราสารทุนเอเชียของ JP Morgan ได้กล่าวกับสำนักข่าว CNBC ว่าอินเดียคือตัวเลือกอันดับต้นๆในเอเชียเป็นหนึ่งในตลาดที่ได้รับความนิยมในระดับโลกและเติบโตได้อย่างมหาศาลในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะได้รับประโยชน์หลังจากที่บริษัทต่างๆหันมาใช้กลยุทธ์จีนบวกหนึ่งหรือว่า China Plus One มากยิ่งขึ้นเป็นการกระจายความเสี่ยงจากจีนโดยล่าสุดสำนักข่าว CNBC รายงานว่า Apple เปิด Apple Store แห่งแรกในอินเดียเมื่อเมษายนปี 2566 และเริ่มต้นผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่น iPhone 15 ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2566 เป็นต้นมา ถือได้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เริ่มมองอินเดียเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมด้านการผลิตแล้วค่ะ
ยังอยู่ที่อินเดียนะคะไปดูเรื่องของความน่าเชื่อถือของประเทศอินเดียกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางฟิชได้คงอันดับความน่าเชื่อถือของอินเดียไว้นะคะที่ BBB ลบค่ะ และคาดการณ์ว่า GDP นั้นจะโตได้ที่ 6.9% ค่ะ โดยทางฟิชนะคะสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก ได้คงอันดับเครดิตระยะยาวสกุลเงินต่างประเทศของอินเดียนะคะอยู่ที่ระดับ BBB ลบด้วยแนวโน้มมีเสถียรภาพ แต่ก็ชี้นะคะว่าการคลังสาธารณะที่อ่อนแอของอินเดียเป็นข้อจำกัดสำคัญที่สุดค่ะในการจัดอันดับ พร้อมกันนี้ก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่ารัฐบาลอินเดียจะสามารถบรรลุเป้าลดการขาดดุลงบประมาณจากระดับ 6.4% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ในปีงบประมาณ 66 เหลือ 5.9% ในปีงบประมาณ 67 แต่ระบุว่าเป้าลดการขาดดุลงบประมาณเหลือ 4.5% ภายในปีงบประมาณ 69 เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ ทั้งนี้ฟิชยังคาดการณ์ด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจอินเดียนั้นจะเติบโตที่ 6.9% ในปีงบประมาณปีนี้ ซึ่งสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2517 ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะกลับมาเติบโตที่ 6.5% ในปีถัดไปค่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายเบรกนี้นะคะ กันที่ความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนทั่วโลกและพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ หุ้นที่ได้เปรียบตลาด น่าจะมีโอกาสในการที่จะยุบย่อแบบนี้ในการเก็บหุ้นเข้าพอร์ตเพิ่มเติมค่ะ
iPhone ของ Apple ขึ้นครองตำแหน่งสมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในปี 2566 ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2553 ที่ Apple แซงหน้า Samsung ขึ้นครองอันดับหนึ่ง ข้อมูลจาก IDC บริษัทวิจัยตลาดระดับโลกระบุว่ายอดขาย iPhone คิดเป็น 1 ใน 5 ของตลาดทั่วโลก ในขณะที่ Samsung ตามมาเป็นอันดับ 2 และยอดขายอันดับ 3 เป็นของ Xiaomi ความสำเร็จนี้เกิดมาจากความนิยมที่เพิ่มขึ้นของอุปกรณ์ระดับพรีเมียม ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 20% ของตลาดในปัจจุบัน หุ้น NVIDIA บริษัทผลิตชิปที่มีมูลค่าตลาดมากที่สุดในโลกจากสหรัฐ ปรับตัวขึ้น 3% สู่ระดับ 563.65 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นในวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และหุ้น Advanced Micro Device บริษัทผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ข้ามชาติจากสหรัฐ ปิดพุ่งขึ้น 8.31% แตะที่ 158.74 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 ปี หลังกลุ่มนักลงทุนมองว่าอุปสงค์ชิปที่ใช้ขับเคลื่อน AI จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหนุนให้เหล่านักวิเคราะห์ Wall Street ปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้นของบรรดาบริษัทชิปเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ๆ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ ซูซูกิมอเตอร์ บริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่จากญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ทางบริษัทได้ระงับการผลิตที่โรงงานในฮังการีเป็นเวลา 1 สัปดาห์ เนื่องจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงัก หลังเหตุโจมตีเรือสินค้าของกลุ่มกบฏฮูตีในทะเลแดง คาดว่าจะเริ่มกลับมาผลิตอีกครั้งในวันที่ 22 มกราคม โดยซูซูกิผลิตรถยนต์ 2 รุ่นที่โรงงานดังกล่าว ได้แก่รุ่นวีทาร่าหรือ S-Cudo ในญี่ปุ่น และรุ่น S-Cross ซึ่งการโจมตีของกลุ่มฮูตีส่งผลให้การขนส่งเครื่องยนต์และชิ้นส่วนอื่นๆ ไปยังโรงงานของซูซูกิเกิดความล่าช้า เนื่องจากเรือที่บรรทุกชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือ
อยู่กับ Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้เรามาดูทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้เราจัดให้จะมาดูหุ้นตัวไหนนะคะ ที่ได้เปรียบตลาดอยู่ตอนนี้ และจัดมาให้ถึง 3 ธีมด้วยกัน มีอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ช่วงนี้เนี่ยตลาดปรับพักฐานลงมาหลายคนบอกว่าหวั่นใจ กลัวจะไม่ได้แบบสดใสอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ เราจะไปหาธีมการลงทุนที่ได้เปรียบตลาดแล้วก็หา top pick ด้วยนะคะ อยากจะรบกวนคุณณัฐวุฒิช่วยจัดพอร์ตให้เราหน่อยอะค่ะ
คือถ้ามองธีมเนี่ยเราจะให้เข้าใจภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า
อือฮึ
ดอกเบี้ยของไทยอันนี้คือ key เหมือนกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้เจอการลดดอกเบี้ย หรือไม่เจอนะครับ peak เรารู้อยู่แล้วว่า peak นะครับแต่ว่าลดหรือไม่ลดนะครับถ้าลดมี sector ไหนได้ประโยชน์บ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะพูดตรงนั้นเราขอเท้าความตรงนี้นิดหนึ่งว่าโอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่ามันขึ้นอยู่กับ digital wallet นะครับเราต้องลุ้นอยู่นะครับว่าไอ้
อือฮึ
digital wallet เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเข้ามาได้หรือเข้ามาไม่ได้นะครับถ้าในกรณีที่เข้ามาได้เนี่ยเราลองคิด เชิงที่มันเป็น best case ที่สุดนะครับก็คือ digital wallet เข้ามานะครับ5 แสนล้านบวกกับตัวพรบงบประมาณ 3.5 trillion 3.5 เนี่ยถ้าคิดเฉพาะงบลงทุนของรัฐเนี่ย 20% เนี่ยมันก็ 700,000 กว่าล้าน 700,000 บวก 500,000 เนี่ย รัฐบาลจะมีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณ 1.2 trillion ไอ้ 1.2 เนี่ยเทียบ GDP ปีนี้สัก 19 ล้านล้านเนี่ยมันก็ประมาณสัก 6-7% คือถ้า GDP เราสามารถโตระดับนั้นได้นะครับ 4% 5% 6% ได้เนี่ยมันคือระดับเต็มศักยภาพของไทย นะถ้าเรา สามารถผลักดันให้ GDP ของไทยเนี่ยกลับไปอยู่ระดับเต็มศักยภาพแบบนี้เนี่ยโอกาสที่แบงก์ชาติจะไม่ลดดอกเบี้ยมีสูง ครับซึ่งเรามองว่า ตัวของ GDP ถ้าเกิดถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เกิดภาพที่GDP ไทยกลับขึ้นไป 4-5-6% เนี่ยก็อยู่ในระดับ potential แล้วแบงก์ชาติเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพราะว่าเรามองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแท้จริงก็อย่างที่บอกไปว่าแบงก์ชาติเขามีการประเมินเรื่องเงินเฟ้อของปีนี้ของไทยเนี่ย 2.2% ถ้ามี Digital Wallet เพราะนั้นดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ 2.5 2.5 ลบ 2.2 เนี่ย real rate 0.3 บน GDP ที่อยู่ระดับ potential ที่ 4-6% เนี่ยเรามองว่ามีค่อนข้างจะ make sense เพราะนั้นโดยรวมเนี่ยถ้าเป็นเคส Digital Wallet ที่เข้ามาได้เนี่ยเรื่องดอกเบี้ยไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะมีการปรับลด แต่ในเคสที่เข้ามาไม่ได้นะครับซึ่งหลังๆเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักในฝั่งนี้มากขึ้นถ้าเข้ามาไม่ได้เนี่ยแบงก์ชาติจำเป็นต้องลดถึง2รอบนะครับ
อืม
การลดดอกเบี้ยเนี่ยเราคิดบน assumption นี้ว่าเขามีการประเมินในเรื่องของเงินเฟ้อ ของไทยเนี่ย 2% ในเคสที่ไม่มี Digital Wallet ปัจจุบันดอกเบี้ยเราอยู่
ค่ะ
2.5 ถ้าไม่มี Digital Wallet เข้ามาเนี่ย GDP เราคงจะโตอยู่ประมาณ 3% ซึ่ง 3% ยังห่างกับ
อือฮึ
potential growth เนี่ยอยู่ พอสมควรเพราะว่า real rate เราไม่ควรที่จะอยู่สูงกว่า
อืม
ระดับเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยของไทยควรจะปรับลดลงมาเท่ากับเงินเฟ้อ งั้นเราอาจจะได้เห็นการปรับลดดอกเบี้ยลงมาถึง2รอบ
ค่ะ
งั้นโดยรวมเนี่ยไม่ว่าทางไหนมี Digital Wallet หรือไม่มีเนี่ยมันก็จะมีในมุมเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยคือคงกับลด
อืม
นะถ้าเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ยกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของวงจรดอกเบี้ย peak ไปแล้วหรืออาจคาดหวังเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยลงมาได้ด้วยเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับมันมีอยู่ 2กลุ่มนะครับที่ได้ประโยชน์พวกนี้นะครับกลุ่มแรกเนี่ยคือพวกที่อิงในเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะครับก็มีแนวโน้มที่จะได้รับต้นทุนที่มีการปรับลดลงนะตามดอกเบี้ยตาม
อือฮึ
bond yield นะครับก็จะเป็นกลุ่ม Finance นะครับกลุ่มอสังหานะครับแต่ว่าอสังหาเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยผมขอละมันไปก่อนนะครับยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอสังหายังมีความเสี่ยงอีกอย่างในเรื่องของการ default นะครับหุ้นกู้เอกชนที่เท่าที่ลองเช็คดูเนี่ยกลุ่มอสังหาเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีรอบในการ lower ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเยอะที่สุดเลย นะครับบวกกับสภาพคล่องเศรษฐกิจที่ปัจจุบันก็ดอกเบี้ยแพงนะแล้วก็ทำให้เรื่องของการผ่อนค่างวดในการผ่อนตอนนี้มันก็สูงแถมเจอเรื่องหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ที่มัน 8-90% แบบนี้แบงก์ก็ไม่กล้าปล่อยสินเชื่ออีกเพราะฉะนั้นกลุ่มอสังหาเป็นกลุ่มหนึ่งที่แม้จะได้ประโยชน์จากเรื่องของดอกเบี้ยขาลงเนี่ยแต่เราก็มองว่ายังไม่เหมาะสมในการแนะนำเข้าไปซื้อช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็โฟกัสกันไปที่กลุ่ม Finance นะครับ ทีนี้กลุ่ม Finance เนี่ย มันมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่ม Finance ที่เป็นเช่าซื้อกับกลุ่ม Finance ที่เป็น จำนำนะครับไอ้เช่าซื้อเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับไม่ใช่ Finance ทั้งกลุ่มซื้อได้นะผมแนะนำว่าควรจะซื้อในกลุ่มที่เป็นจำนำทะเบียนรถนะครับซึ่งไอ้พวกจำนำเนี่ยมีอยู่3ตัว MTC สวัสดิ์ติดล้อนะครับพวกนี้ซื้อได้หมดนะครับคือต้องเป็น Finance ที่เป็นกลุ่มจำนำนะครับเช่าซื้อเนี่ยที่ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าตัวของกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยยังมีปัญหาอยู่หลายด้านเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของความเสี่ยงการตั้ง NPL นะครับเพราะว่า stage 2เช่าซื้อเองเนี่ยก่อนจะกลาย
ค่ะ
stage 2ที่ก่อนจะกลายมาเป็น NPL เนี่ยวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่มันพุ่งขึ้นอยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ยังมีความเสี่ยงเรื่องของการตั้งสำรองสูงอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของกำไรเนี่ยคงหวังไม่ได้ แต่พวกจำนำเนี่ย stage 2เนี่ยนะวันนี้เนี่ยเริ่มลดลงมาหมดแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องพอร์ต loan เองของ พวกที่เป็นจำนำเนี่ยวันนี้ก็ยังโตได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นโดยรวมๆ credit cost ปีนี้เทียบปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลง นะครับซึ่งถ้าเจาะมาในรายตัวใน NPL ของกลุ่มจำนำเองเนี่ยก็เริ่มลดระดับ นะ EPS growth เทียบ ROE ดูเป็นเรื่องของ valuation เองเนี่ยก็น่าสนใจกว่ากลุ่มเช่าซื้อเพราะงั้นโดยรวมๆเนี่ย Finance เป็นตัวหนึ่งที่เราพยายามจะเชียร์มาตั้งแต่ในช่วงไตรมาสที่4นะครับมาจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็ภาพใน outlook ในอนาคตเอง Finance ก็ยังมีความน่าสนใจเราจะเห็นภาพของบางตัวที่เป็น lead เนี่ยยกอย่างเช่นตัว MTC นะครับก็เพิ่งจะเบรก ด่านสำคัญขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ยืนอยู่บ้างนะครับส่วนสวัสดิ์กับตัวติดล้อเองก็เริ่มที่จะตั้งลำขึ้นมาเพราะฉะนั้นกลุ่ม Finance เป็นกลุ่มหนึ่งที่วันนี้น่ามีโอกาสที่ถ้าให้เลือกหุ้นที่มันแข็งกว่าตลาดในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจก็แนะนำทั้ง3ตัวนะครับ MTC สวัสดิ์ติดล้อนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ย peak นะครับที่เราคุยกันแล้วว่ามีโอกาส peak กลับลงนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่ม
ค่ะ
High Yield ได้ประโยชน์ High Yield เนี่ย จริงๆต้องย้อนไปนิดหนึ่งว่าในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยกลุ่ม High Yield ราคาหุ้นพวกกลุ่มพวกนี้เนี่ยร่วงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย dividend yield มันจ่ายเท่าเดิมนะแต่ว่าพอดอกเบี้ยมันขึ้นโซนต่างของ yield เนี่ยเทียบดอกเบี้ยเนี่ยมันแคบลง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้ส่วนต่างตรงนี้เท่าเดิมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือก็ต้องมีการซื้อในราคาที่ต่ำลงก็โดนในเรื่องของการ derate valuation ลงมานะไอตัวที่เป็นกลุ่ม high yield นะโดน derate ในช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้นในทางกลับกันวันนี้ถ้าเรามองดอกเบี้ย peak แล้วเริ่มลงเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยราคามีโอกาสที่จะ re-rate กลับขึ้นมาได้ นะ high yield มีใครบ้างนะมันก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่เป็น high dividend กับกลุ่มที่เป็น REIT นะ high dividend เองเนี่ย เราก็ต้องมีการตั้งเกณฑ์ในการคัดนะครับซึ่งผมก็ตั้งเกณฑ์มาว่า dividend yield เกิน 4% Div price to fair ณปัจจุบันเกิน 10% EPS rating ต้องเป็นในเรื่องของ ESG rating เนี่ยต้องเป็นในระดับTriple A นะครับเพราะว่าก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่มันก็มีโอกาสตกเป็นเป้าหมายของกองทุนนะครับถ้ามี high dividend สูงแล้วก็มี ESG ในระดับ Triple A ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวจำกัด downside กลุ่มพวกนี้พอคัดมาแล้วเนี่ยก็ได้มาก้อนหนึ่งนะแล้วเราเลือกมาจากก้อนนี้เนี่ยอยู่2ตัวก็คือตัวของ KTB กับตัวของ Sabina เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่ม High Dividend ผมแนะนำ2ตัวนี้นะครับแล้วสุดท้ายตัว REIT เองเนี่ย เราก็ตั้งเกณฑ์ของการคัดเลือกเหมือนกันนะครับว่า yield growth เพิ่มขึ้น dividend yield สูงนะฮะและปีนี้ต้องไม่มีเรื่องของการ lower bond นะครับแล้วก็ valuation เองก็ต้องไม่แพง 4 เกณฑ์นี้เราเลือกมาในกลุ่ม REIT เนี่ยติดมาแค่ตัวเดียวนะฮะคือ LH Hotel แต่ก็ต้องระวังหน่อยว่า LH Hotel เนี่ยก็ มีการปรับราคาขึ้นมาพอสมควรนะครับถ้ามีการจังหวะในการปรับย่อลงมาได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัว REIT ที่น่าสนใจขณะที่ตัวอื่นเองเนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างจะมีราคาที่ไม่ได้ถูกนักนะครับเพราะนั้นโดยรวมเนี่ย3ธีมนี้เนี่ยมันเป็นธีมที่เรามองว่า แข็งกว่าตลาดนะครับแล้วเข้ากับ ทิศทางเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันด้วยแล้วมีโอกาสที่จะไล่ขึ้นมาได้นะครับในบางช่วงนะครับถ้าเป็น Finance นะครับเป็น High Dividend นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นกลุ่ม REIT นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดข่าวกับ Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้มาดูทิศทางการลงทุนสำหรับบ้านเราในปีนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ไปดูจากทาง InnovestX กันเลยค่ะ แนะนำนะคะว่าปี 2567 ปีนี้ เน้นการลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะ และคาดว่าเซ็ตนั้นจะอยู่ที่ระดับ 1,650 ถึง 1,700 จุดเลยค่ะ โดยทางนายสุกิจอุดมสิริกุล กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะคะ เปิดเผยว่า ภาพรวมเศรษฐกิจโลกปี 2567 คาดว่าเป็นปีแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะ ตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว จะมีความน่าสนใจมากกว่าตลาดหุ้นชั้นนำอย่างสหรัฐและยุโรป ขณะที่เศรษฐกิจจีนจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จากการผ่อนคลายนโยบายการเงิน ส่วนเศรษฐกิจไทยคาดว่ามาตรการดิจิทัลวอลเล็ตจะมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีนี้ให้ขยายตัวได้ 4.1% ค่ะ แต่ถ้าหากมาตรการนี้ไม่ผ่าน เศรษฐกิจไทยนั้นจะขยายตัวได้เพียงแค่ 3.2% เท่านั้นนะคะ แล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจะไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้ และจะคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะคะที่ระดับ 2.5 ถึง 2.75% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ มีหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าอยู่มาก ตรงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับนักลงทุนระยะยาว ประเมินภาพรวมการลงทุนไตรมาสที่ 1 ปี 2517 นะคะ ยังคงมีความผันผวนสูง คาดเป้าหมาย Set Index จะอยู่ที่ 1,650 ถึง 1,700 จุด จุดเข้าซื้อที่สำคัญนะคะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,450 จุด โดยหุ้นเด่นสำหรับปีนี้ค่ะ ปี 67 ของเราเน้นโฟกัสที่คุณภาพและการฟื้นตัวของผลประกอบการนะคะ ได้แก่ อมตะ BBL BEM BDMS CPO CRC Gulf OR SCC และ SCGP ค่ะ
ตลาดหุ้นโลกจริงๆแล้วปีนี้เองเนี่ยอาจจะโดยเฉพาะตลาดอเมริกาที่ปีที่แล้วเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเนี่ย ดูแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะมีการปรับฐานได้นะครับนั่นคือโอกาสที่ทำให้ตลาดหุ้นในฝั่งของตลาดเกิดใหม่ตลาดเอเชียตลาดไทยเนี่ยอาจจะโดดเด่นขึ้นมาได้ส่วนความไม่แน่นอนเนี่ยยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือเรื่องของ แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่จริงๆแล้วปีนี้ยังไงก็คงเป็นขาลงนะครับแต่สิ่งที่ตอนนี้เนี่ยตลาดเขามอง ข้ามไปแล้วก็คือว่าจะลงช้าหรือลงเร็วซึ่งก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความผันผวนในช่วงสั้นได้แต่เราเชื่อว่าในที่สุดแล้วดอกเบี้ยก็จะเป็นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะของภาพตลาดที่สดใสขึ้นนะครับครึ่งแรกของปีอาจจะยังดูมีความไม่ชัดเจนเรื่องนี้มากดดันตลาดหุ้นอยู่
สำหรับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำในปีนี้นะคะ ข้อ 1 ค่ะ เน้นการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูง ที่มีอันดับ investment grade ขึ้นไป ข้อ 2 นะคะ ลงทุนในหุ้นเอเชีย รวมถึงไทย น่าสนใจกว่าตลาดพัฒนาแล้วค่ะ และลงทุนหุ้นโลกในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เน้นไปในหุ้น value และ cyclical และ 3 ค่ะ กระจายการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก เช่นทองคำและลีด
เป็นคำแนะนำนะคะที่ทางด้านของ InnovestX ค่ะให้เอาไว้นะคะสำหรับนักลงทุนได้ประเมินการลงทุนในทั้งตลาดหุ้นไทย ทั้งสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามกันต่อค่ะในเรื่องราวของการลงทุนในสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีกันบ้างดีกว่า ล่าสุดนะคะทางด้านของ Binance Thailand by Gulf Binance ค่ะ พร้อมเปิดให้บริการแก่ผู้ใช้งานทุกคนเป็นการทั่วไปแล้ววันนี้ค่ะ บริษัท Gulf Binance จำกัดหรือว่า Gulf Binance นะคะได้เปิดให้บริการแพลตฟอร์มศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทย ชื่อว่า Binance TH by Gulf Binance อย่างเต็มรูปแบบแก่ผู้ใช้งานทุกคนเป็นการทั่วไปค่ะ โดย Gulf Binance ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Binance Capital Management จำกัด บริษัทภายในเครือของ Binance และบริษัท Gulf Innova จำกัด ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล และนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล จากกระทรวงการคลังของประเทศไทยเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ก่อนที่จะได้รับการอนุมัติให้เริ่มประกอบธุรกิจในฐานะศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล และนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยได้ในเวลาต่อมา โดยทางด้านของคุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Gulf Binance กล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำการเปิดตัวแพลตฟอร์ม Binance TH อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ต่อผู้ใช้งานทั่วไป ด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองและมีความปลอดภัย ซึ่งทำให้คนไทยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกง่ายดายและมั่นใจมากขึ้น คุณริชาร์ดเทง CEO ของ Binance ค่ะ กล่าวว่าเราจะเน้นย้ำในการดูแลความปลอดภัย ความโปร่งใส และคุณภาพการให้บริการ จากความเชื่อมั่นที่ว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัล มีพลังที่จะทำให้เกิดการเพิ่มโอกาสทางการเข้าถึงบริการทางการเงิน หรือ Financial Inclusion เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพื่อผลักดันทิศทางเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทย สนับสนุนให้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ ในฐานะผู้เล่นหลักในภูมิทัศน์การเงินดิจิทัลระดับโลกในอนาคตค่ะ เป็นทิศทางการลงทุนประจำปี 2024 ที่นำมาฝากกันนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ